ธนาคารยักษ์ใหญ่ JPMorgan ประกาศรับ Bitcoin เป็นหลักประกันทางการเงิน การเปลี่ยนแปลงสำคัญในโลกการเงิน โลกการเงินกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการประกาศของธนาคารยักษ์ใหญ่ JPMorgan ที่มีสินทรัพย์รวมกว่า 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่จะยอมรับ Bitcoin เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันที่สำคัญ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงโลกการเงินได้อย่างมาก การตัดสินใจนี้มีความหมายสำคัญการเปลี่ยนแปลงของ JPMorgan จะส่งผลให้สถาบันการเงินอื่น ๆ ต้องปรับนโยบายตาม และเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตลาดคริปโตทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นสัญญาณว่า Wall Street กำลังยอมรับความหลากหลายของการเงินและสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ก็มีความสัมพันธ์ที่สำคัญที่ควรรู้จักการเปลี่ยนแปลงของ JPMorgan อาจเป็นสัญญาณว่ายุคที่คริปโตถูกปฏิเสธ จากระบบการเงินดั้งเดิมได้สิ้นสุดลงแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นสัญญาณให้เราเห็นถึงความหลากหลายของการเงิน และความสำคัญของการรับรู้สินทรัพย์ดิจิทัลในยุคปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงของ JPMorgan จะเป็นสัญญาณให้เราเห็นถึงความสำคัญของการรับรู้และปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในโลกการเงิน การเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่จำเป็นของการเงิน และสินทรัพย์ดิจิทัลในยุคปัจจุบัน